มื้อนี้ก็เป็นคนดังอีกละจ้า ดังหยัง ดังไฟนึ่งข้าวคือเก่าละจ้า ส่วนดังให้ผู้คนอื่นรู้จักนี่ คือดารา ก็อยากสิมีวาสนาคือเพิ่นหรือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เลยได้เป็นแค่คนดังไฟนึ่งข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้า ผู้ใดอยู่ไกลบ้านก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อจ้า ดังไฟนึ่งข้าว คึดฮอดบ้านเฮาบ่น้อ เห็นแนวนี้แล้ว มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวก็สิมีเมนูแซ่บๆ อีกละจ้า เมนูที่แนะนำมื้อนี้ก็คือ อาหารชั้นต่ำกับอาหารชั้นสูงเด้ อาหารชั้นต่ำก็คือแกงหน่อไม้กับแกงหน่อข่าจ้า <laughs> กะต่ำพอบ่น้อจ้า เกิดอยู่ในดินก็ขุดเพิ่นขึ้นมาเป็นอาหารให้เนาะจ้า ชีวิตมนุษย์เฮา เข้าเรื่องแกงหน่อไม้ต่อดีกว่าเนาะจ้าเนาะ เริ่มแรกค้างหม้อข้าวไว้แล้วก็มาคั้นน้ำยานาง แต่พอคั้นน้ำยานางพอดีแล้ว ข้าวก็ขึ้นพอดีเนาะจ้า ก็ไปซิกข้าวจักหน่อย พอข้าวสุกแล้วเอาหม้อหน่อไม้ที่ใส่น้ำยานาง ตำพริก หัวหอมใส่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แล้วอีกอย่างส่วนประกอบหลักในการแกงหน่อไม้สิขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวเบือจ้า ข้าวเบือก็คือข้าวแช่น้ำให้อ่อนแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนำกันเนาะจ้า ค้างไปโดนเติบ หม้อก็เริ่มร้อนแล้วจ้า ก็ค่อยมาคนหม้อบ่อยๆ นะคะ เดี๋ยวข้าวเบือสิติดหม้อเนาะจ้า พอหม้อเริ่มร้อนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็มาเตรียมบักบวบที่เก็บมาแต่นานั่นล่ะจ้า เตรียมแบบใด ขูดเปลือกออกจักหน่อย บ่ให้เพิ่นแข็งเนาะจ้า แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ มักน้อยมักใหญ่ก็แล้วแต่ผู้สิใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในแกงหน่อไม้นำกัน หวานดีเด้อจ้าเด้อ แล้วก็คนหม้อไปเรื่อยๆ จ้า แล้วก็ใส่ผักอีตู่ เพิ่มความหอมจักหน่อย แล้วต่อไปก็นี่จ้า คนไปคนไปนะคะ นี่ แล้วต่อไปก็สิมาเข้าอาหารชั้นสูงกันเนาะจ้ะเนาะ อาหารชั้นสูงคือหยัง ก้อยไข่มดแดงล่ะจ้า สูงอีหลีเด้ อยู่เทิงปลายไม้พู้น ก็เอาเพิ่นมาเป็นอาหารได้ แต่เป็นเด็กน้อยแม่ก็เคยพาไปนา ไปหาแหย่ไข่มดแดงตามห้วยตามหนองคลองบึงเนาะจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ได้มาแต่ตลาดดอกจ้า บ่มีเวลาไปแหย่คือสมัยก่อน แล้วเนื่องจากยุคสมัยสังคมก็เปลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้อง มีเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามา เลยเป็นให้เงินตราเริ่มมีบทบาทในชีวิตมากขึ้นเนาะจ้ะ ทุกมื้อนี้สังเกตเด้อ นั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่บ้านก็เสียเงินเด้จ้ะ เสียเฮ็ดหยัง เอฟสินค้าออนไลน์ละเนาะ พอแต่เว้ามาถึงอดีตกาลก็สิลืมอธิบายวิธีก้อยไข่มดแดงเด้จ้ะพี่น้องจ๋า ฟังเด้อ ทีนี้ก็สิเริ่มหั่นผักสะระแหน่ หัวหอมเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ข้าวคั่ว นางเอกตลอดกาลของเฮาก็อิโนโมโตะละจ้ะ ใส่ผักที่หั่นไว้ลงไปนะคะ ใส่ปลาร้านิดหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จสิ้นก้อยไข่มดแดงจ้า นี่จ้ะ ใส่ปลาร้า คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ปลาร้าที่ใส่ก็จะเป็นปลาร้าแม่บุญล้ำเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านนี่ใช้มาโดนนานแล้วนะคะ ปลาร้าแม่บุญล้ำ เพิ่นสิมีฝาแดงกับฝาเหลืองเด้อ ฝาแดงนี่เพิ่นก็สิรสชาติที่หวาน ใส่ส้มตำอร่อยเนาะจ้ะ ส่วนฝาเหลืองก็สิเป็นใส่แกง เหมาะสำหรับใส่แกง เพราะว่าเพิ่นสิมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นจักหน่อย ใส่แกงนี่บ่เหม็นบ่คาวนะคะ นี่กับข้าวมื้อนี้แกงหน่อไม้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า แล้วก็ก้อยไข่มดแดง แถมมีปิ้งปลาหัวขาดนำเด้อจ้า